สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับนุกและรายการวัดซ่านะคะ ที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์นะคะ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ แล้ววันนี้นะคะนุกจะพาทุกๆท่านไปพบกับผู้เชี่ยวชาญเรื่องวัสดุทดแทนไม้หรือว่าไฟเบอร์ซีเมนต์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ ตามเข้าไปดูและพบกับเขากันเลยค่ะ ค่ะแล้ววันนี้นะคะนุกก็มาอยู่กับท่านศาสตราจารย์นะคะดรบัณฑิตจุลาใสอดีตคณบดีสถาปัตยกรรมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ
ค่ะนุกอยากสอบถามปรึกษานิดนึงค่ะว่าเอ่อในปัจจุบันตอนนี้ค่ะในเรื่องสถาปัตยกรรมนะคะอาจารย์มีทิศทางอย่างไรบ้างคะในทางความคิดของอาจารย์นะคะ
ทิศทางสถาปัตยกรรมเราเนี่ยมันก็จะมีสองแบบ แบบหนึ่งก็คือลอกตามฝรั่ง
อ่า
อันนี้ก็เป็นเทรนด์ที่คนส่วนใหญ่ก็ตามเหมือนกับแฟชั่นเสื้อผ้าก็ลอกตามแฟชั่นเพลงก็ลอกตามเกาหลี
ตามเทรนด์เลยว่ามายังไง
ตามเทรนด์อันนี้ก็ก็สถาปนิกไทยก็จะลอกตาม สถาปนิกฝรั่งอย่างไม่ลดละ
อืมค่ะ
ส่วนอีกเทรนด์หนึ่งที่เราพยายามจะทำที่คณะสถาปัตย์ก็คือ ทุกคนต้องคิดเอง
อืม
ไม่ตามเทรนด์ เช่นตึกไทยมันก็เหมือนสาวไทยอ่ะ
ค่ะ
แล้วคุณจะไปเปิดหน้าต่างประเจิดประเจ้อให้เป็นกระจกรับแสงทำไม
อ่าฮะ
แล้วเสร็จแล้วมันก็จะคิดฝรั่งก็จะคิดอ๋อกระจกเมืองไทยรับแสงก็ต้องไปเติมฟิล์มเติมนี้กระจกสองชั้นกระจกสามชั้นอะไรคือมันจะขายของให้มากขึ้น
อือฮึ
แต่ที่จริงง่ายนิดเดียวเวลาออกแดดทำไง
กางร่ม
ใส่หมวกเดี๋ยวนี้เป็นลูกลาใส่หมวกต้องเท่ใช่ไหม
ใส่หมวก ใส่หมวกบานๆเปิดปีกหน่อย
ใส่หมวกกันบานเท่ตอนนี้แฟชั่นสาวไทยต้องใส่หมวกฝรั่งไม่ใส่นะฝรั่งมันจะรับแดดอะมันหมดเพราะฉะนั้นก็เหมือนกันเราก็ต้องยื่นชายคาเราก็ต้องมีตัวป้องกันแดด
เปิดเลย ค่ะ
ซึ่งบ้านเราเนี่ยเราเรียกว่าระแนงแต่คนไทยยังอยากจะอยู่กับไม้
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทำอย่างไรที่เราจะมีวัสดุซึ่งฝรั่งไม่ได้อยากอยู่กับไม้
อืม
ฝรั่งมาเดินเข้าบ้านก็เดินบนพรม
อ่าใช่
แต่คนไทยชอบเดินเท้าเปล่าในห้อง
อยู่กับไม้อยู่กับธรรมชาติ
ทุกวันนี้เราก็ไปอยู่บนคอนโดเราก็จะเดินแล้วก็ไปเดินบนลามิเนตซึ่งฝรั่งมันใช้ให้ใช้พลาสติกแล้วเดินแล้วก็แก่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 ซึ่งก็ไม่ไม่เป็นไม้ไม้มันต้องเดินแล้วมันหนัก
<chuckles> ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แต่แล้วอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคนไทยต้องการไม้เพราะฉะนั้นในเชิงสถาปัตย์ก็เหมือนกันมันก็จะมีคนที่พยายามจะแก้ปัญหาต่างๆเช่นสมมติ
ค่ะ
ไม้มันหมดป่า
อืม
แล้วคุณจะมานั่งตัดไม้ทำลายป่าได้ยังไงแต่พื้นเนี่ย ผมก็ต้องใช้ไม้มาทำพื้นไม้แต่ว่าพอใช้ไปไม้มันเจอน้ำเนี่ยมันก็ผุมันก็เหมือนบ้านเราทั่วไป
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องหาวัสดุที่มาแทนตรงนี้
อืม
เพราะฉะนั้นวัสดุเหล่านี้ที่จะเอามา เอามาทดแทนไม้เนี่ยนะ มันเป็นเหตุผลเพราะว่าเราอยากอยู่กับไม้ แต่จริงๆเนี่ยคือมันมีวัสดุชนิดหนึ่งเนี่ย ทนไฟ แข็งแรงทนหิมะทนฝน
ทน ทุกอย่างตอบโจทย์ได้หมดเลย
ทนทาน ตอบโจทย์ได้หมดเลยแล้วเขาก็เรียกขึ้นมาว่ามันก็เรียกวัสดุนี้ขึ้นมาว่า
ค่ะ
eternity
อื
eternity ภาษาอังกฤษแปลว่ารักนิรันดรมันผลิตเป็นแผ่นได้แบนๆซึ่งอันนี้มันทนมากคราวนี้มันใช้ได้เลยเช่นเอามากุผนังก็เรียบแทนฉาบปูนเอามากุเพดานก็เรียบ
ม อืม ทำพื้นก็ได้
เอามากุ เอ่อพื้นก็ได้ถ้าถ้าหนาพอนะ
ค่ะ
ซึ่งตรงเนี้ยกระบวนการผลิตอย่างเงี้ยเขาจะผสมกันเรียบร้อยแล้วเขาก็ ลาดลงไปในเครื่องจักรแล้วก็เททีละชั้นทีละชั้นทีละชั้น
ทำบล็อกขึ้นมาเลย
เป็นเป็นแผ่นๆเนี่ยนะฮะรีดออกมาตอนนี้ตลาดทุกคนเนี่ยก็เข้ามาสู่เช่น
อา
เฌอร่า เชอแปลว่าต้นไม้
ค่ะ อะฮะ
อ่าก็ดูดูเก๋ไก๋ดูสเปรย์หน่อยๆแต่ว่าแต่ว่าต้นไม้อยู่ดี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะใช้คำว่าไม้
ที่เกี่ยวกับไม้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง
บางคนก็จะโฆษณาว่าเป็นไม้ซีเมนต์เพราะว่ามันก็ถูกนะคือมันเอาเอาเยื่อไม้
ค่ะ ผสมกับ
ผสมกับซีเมนต์อ่า
ซีเมนต์กลายเป็นไม้ซีเมนต์
ทีนี้มันก็เลยมีคนเอาเยื่ออะไรผสมงั้นก็จะจะจะมีชื่ออะไรเยอะแยะหมดเลยนะแต่เพราะฉะนั้นเราเลยเรียกว่าไฟเบอร์ไฟเบอร์มันคือเยื่อ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ผสมกับซีเมนต์ก็ออกมาเป็นไฟเบอร์
ซีเมนต์ ไฟเบอร์ซีเมนต์
ถามว่ามันใช้อะไรได้ไหม มันใช้ได้ทุกอย่างเลยตอนหลังก็เอามาทำพื้นไม้พื้นไม้พื้นระแนงอะไรนี้คือเป็น outdoor เพราะมันทนแดดทนฝน
ค่ะ
แต่จริงๆมันใช้ได้หมดทุกอย่าง interior exterior คือมันวัสดุที่จะมาแทน ไม้ อย่างอย่างอย่างผมทดลองใช้เนี่ยผมเอา เนี่ยแผ่นนี้นะไฟเบอร์ซีเมนต์เนี่ยไปกรุห้องน้ำแล้วคุณคุณคุณเคยมีความทุกข์ไหมในการที่ต้องเอาแปรงสีฟันไปขัดรอบห้องน้ำ
ค่ะ อ๋อเคย
ที่มันมันสกปรกอ่ะเป็นคราบฝังในอ่ะ
และเอาออกไม่ได้ด้วย
เออ ห้องน้ำผมไม่มีรอยต่อกระเบื้องเลยเพราะเราไม่ใช้กระเบื้อง
อืม ค่ะ
เราใช้แผ่นอันนี้และทาสี
ไฟเบอร์ซีเมนต์อะฮะ
แล้วมันก็ทนน้ำ
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
มันทนน้ำทนชื้นแข็งแรงเอาเอา
กันลื่นทุกอย่าง
ทุกอย่างเสร็จ
ค่ะ
เอามาทำผนังห้องก็ดี
อืม
เพราะมันกันไฟไฟไม่ไหม้นะเพราะมันเป็นซีเมนต์
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะไม่มีปัญหาโศกนาฏกรรมถูกไฟคลอกตาย
อยู่ในห้องน้ำไม่ไม่มี
อยู่ไม่อยู่ที่ไหนก็ไม่ได้ถ้าเราทำห้องนอนเราด้วยผนังที่เราเป็นไฟเบอร์ซีเมนต์
ก็ปลอดภัย
จบ
แล้วทางอาจารย์นะคะอยากจะฝากอะไรกับทางเจ้าของโครงการหรือว่าทางคนที่ทำอาชีพในด้านตกแต่งสถาปัตยกรรมอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ ต้องทำความเข้าใจกับวัสดุ ให้มากขึ้นซึ่งอันนี้เป็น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 สิ่งซึ่งสถาปนิกวิศวกรนักตกแต่งภายในนักออกแบบนักอะไรเนี่ยบ้านเราเนี่ยเราคุ้นกับการเปิดตำราเปิดแมกกาซีนฝรั่ง
อืม ค่ะ
มากกว่าการที่จะไปรู้ว่าวัสดุคืออะไร วันนี้จริงๆเนี่ยถ้าอธิบายเขารู้ว่าวัสดุนี้มันมีคุณสมบัติอะไร มันก็จะใช้ได้มากวัสดุเนี่ยมันจะภาพไปแล้วเป็นวัสดุที่ถ้าเป็นพูดเราก็คือวัสดุยาพับ คือ คนเรียกขานก็ไม่ถูกคนเข้าใจก็ผิดแต่จริงๆมันเป็นวัสดุชนิดหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่า
เจ๋งมากๆ
เป็นวัสดุที่เป็นประโยชน์และเหมาะสมกับประเทศชาติในปัจจุบัน
ทางเรานะคะก็คือได้ความรู้จากทางอาจารย์บัณฑิตนี่คือเข้มข้นมากๆเลยทุกอย่างเลยนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ